สวัสดีครับ ผมคือTORGAMER และนี่คือเกม Cat Fantasy เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาดูรายละเอียดการอัปเดต patch หนึ่งจุดหก ที่จะเข้ามาในวันที่ หก สิงหาคมนี้นะครับ ซึ่งทาง Official ได้ทำการปล่อยข้อมูลออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ Official ไว้ใน Description นะครับผม โอเคครับ patch หนึ่งจุดหก นะครับ เขาจะใช้ชื่อว่าบุปผานิรนามนะครับ มีเนื้อเรื่องย่อให้เราได้อ่านกันด้วยนะครับ เมื่อได้ข่าวเรื่องยารหัส N ผู้ตรวจการจึงแฝงตัวสู่งานเลี้ยงลึกลับ เพื่อสืบเรื่องราวท่ามกลางการต่อสู้และการเจรจาแสนตึงเครียด ผู้มีอำนาจลึกลับสองคนกลับเสียชีวิตในวันเดียวกัน อีกทั้งยังมีดอกไม้ในฝัน ที่เป็นกุญแจสู่ความลับเหนือจินตนาการ ความจริงของเรื่องทั้งหมดนี้คืออะไรกันแน่ สามารถมาตามหาคำตอบได้ใน patch บุปผานิรนามนะครับ แน่นอนว่าเอ่อเนื้อเรื่องของ patch นี้ก็จะเป็นแนวสืบสวนสอบสวน ซึ่งผมชอบนะ เออเขาทำได้ดีเลยนะครับผม มี agent เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สองตัวละครนะครับ เริ่มด้วยที่น้องไดเลล่านะครับ เป็นตัวละครพาโทสสายสีเขียว เป็นตัวละครสาย buff ด้วย อันนี้เข้ามาวันที่ หก สิงหาคมเลยนะครับ แล้วจะอยู่กันยาวๆไปจนถึง สาม กันยายนครับ อีกตัวหนึ่งคือน้องคาเฟียนะครับ ตัวนี้เป็นสายโจมตีมู เป็นพาโทสสีเขียวนะครับ แต่ว่าน้องคาเฟียเนี่ยจะเข้ามาในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ หลังจากนั้นก็มี costume อันใหม่ เมาไม้พร่ำรักนะครับ อันนี้เป็น costume ของน้องไดเลล่านะครับ ซึ่งจะเข้ามาในวันที่ตัวละครน้องเข้ามาเลย ก็คือวันที่ หก สิงหาคมครับ แล้วก็จะมีการเผชิญหน้ากับบอสประจำ patch นี้นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้เลย แอเลส นะครับผม เมื่อเราทำกิจกรรมครบนะครับ เราจะได้เหรียญตัวนี้มานะครับ และเอาเหรียญตัวนี้มาแลกนะครับ แลกของต่างๆนะครับ ซึ่งรางวัลใหญ่สุดเลยก็คือตัวพาไทยพิเศษนะครับ ตั้ง หนึ่งพัน ชิ้น ผมบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ผมขาดแคลนพาไทยพิเศษมากนะครับ เพราะเราเปิดกาชาไปเรียกว่าหมดเนื้อหมดตัวกันไปเลยทีเดียว <laughs> แต่ก็คุ้มค่านะผมบอกก่อนนะครับ ต่อมาเป็นการอัปเดตแคตโตพาร์ทใหม่นะครับ ซึ่งรอบนี้เขาแจกตัวละครเป็นน้องลิลลี่นะครับ ทูตสวรรค์ เป็นตัวละครพาโทสสายสีเขียว แล้วก็ยังเป็นตัวละครเอ่อฟื้นฟูด้วยนะอ่าเป็นตัวฮิวนะครับ บอกเลยว่าเอ่อตัวฮิวอย่างนี้ค่อนข้างมีน้อยนะ เออ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูความสามารถกัน โดยส่วนใหญ่แล้วสำหรับตัวผมนะฮะไม่เคยพลาดแคตโตพาร์ทเลย เพราะว่าแคตโตพาร์ทเนี่ยมันคุ้มค่ามากนะครับ นอกจากได้ตัวละครแล้วนะครับ ทรัพยากรพวกพาไทยพิเศษอะไรพวกนี้มันให้เยอะให้ตั้ง ห้าพันนะ เรียกได้ว่ามันคุ้มมากนะครับไหนจะมีทั้งดอกไม้ มีบัตรสุ่ม costume อีกอู้ ยังไงแคตโตพาร์ทนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ก็จะเข้ามาในวันที่ หก สิงหาคมเนาะ ยังไม่พอครับผม ยกระดับความมัน เอช พี เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ Arena Phantom แล้วก็ Master Duel นะครับ ถ้าใครมาเล่นโหมดตามนี้นะครับ เลือดจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้โจมตีกันมันๆหน่อยเนาะ ยังมีการอัปเดตร้านค้าสกายด้วยนะครับ ในร้านค้าสกายเนี่ยปกติแล้วนะครับ มันจะเป็นร้านค้าที่ขายพวกเอ่อเซตเจาะเกาะเซตโชค เซตอดทนใช่ไหมเออขายอุปกรณ์ต่างๆ แต่ว่าในรอบนี้นะครับ มีตัวละครน้องอินนะ ดวงดาวรัติการมาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครพาโทสสายสีเขียว เป็นตัวละครสาย buff เนาะ สามารถใช้เหรียญ สกายอารีนามาแลกตัวน้องได้ แต่ยังไม่รู้นะว่าใช้กี่เหรียญนะครับ เออ ยังมีภารกิจด่วนปิดล้อมฉุกเฉินนะครับ อันนี้เป็นการตีบอสนะครับผม กิจกรรมนี้จะมาวันที่ แปด สิงหาคม แต่ว่าจะอยู่ไม่ยาวเนาะ อยู่ไปถึงแค่ ยี่สิบสอง สิงหานะครับ ก็ประมาณสัก สอง อาทิตย์นะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมเมี้ยวกวักซับนะครับ รวยพรุ่งนี้ อันนี้ยังไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับ แต่ว่าจะเข้ามาในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ แล้วก็อยู่เพียงแค่ประมาณอาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับ อยู่ไปจนถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ ซึ่งเราว่ารายละเอียดการอัปเดตเนี่ย ก็จะมีตรงนี้ให้เพื่อนๆได้อ่าน แต่ผมจะอ่านคร่าวๆให้ฟังนะครับ เงื่อนไขอีเวนต์ใหม่บุปผานิรนามนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ หก สิงหาคม ยาวไปจนถึง สาม กันยายนนะครับ ก็ประมาณเกือบๆหนึ่งเดือนเนาะ เงื่อนไขการที่เราจะเล่นอีเวนต์นี้ได้ต้องผ่านเนื้อเรื่องหลักเอ่อด่าน สามขีดสิบเอ็ด ก่อนนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆผ่านอยู่แล้วเนาะ ในอีเวนต์นี้จะมี สาม โหมดหลักใหญ่ๆเลย ก็คือการเปิดร้านลุยนะครับ การบันทึกภาคสนาม แล้วก็ศึกในเงามืด นะครับ อีเวนต์นี้มี สาม โหมดใหญ่ๆให้เล่น โดยอีเวนต์เปิดร้านลุยนะครับ จะเป็นเนื้อเรื่องหลักของกิจกรรม มีทั้งหมด สี่ บท นะครับ โดยจะปลดล็อกบทใหม่เมื่อถึงวันที่กำหนดแล้วผ่านบทก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ การเล่นจะต้องใช้ค็อกเทลสายลุง แล้วก็จะได้รับเหรียญดอกไอริสเป็นรางวัลนะครับ เหรียญดอกไอริสก็จะเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ เห็นปะเออ เมื่อเราได้เหรียญดอกไอริสก็อย่าลืมมารับรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมดบันทึกภาคสนามนะครับ อันนี้ก็ใช้ค็อกเทลสายรุ้งในการเล่นเหมือนกันนะครับ เพื่อรับเหรียญดอกไอริสเป็นรางวัล อารมณ์เหมือนการไต่หอ ยิ่งเราไต่ระดับความยากสูงเท่าไหร่นะครับ เหรียญดอกไอริสที่ได้ก็จะยิ่งได้เยอะขึ้นเนาะ อ่า ส่วนศึกในเงามืดนะครับ ที่เป็นโหมดที่สาม เป็นโหมดท้าทายบอสนะครับ หลังจากที่เราผ่านด่านทั้งหมดในในโหมดเปิดร้านลุยแล้วนะครับ โหมดนี้ไม่ต้องใช้ค็อกเทลสายรุ้งนะครับ สามารถเข้ามาท้าทายได้ และรับรางวัลได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ อ่า อารมณ์เหมือนกับว่าตีบอสนะครับ ใครทำ damage ได้มากที่สุดนะครับ ตอนช่วงที่จบ season ไปแล้ว เราก็จะได้รับของรางวัลตามมานะครับ ก็เหมือนอีเวนต์ตีบอสทั่วไปก็คือรับรางวัลได้ครั้งเดียว ดูว่า damage เราเท่าไหร่ และเขาจะเอา damage เราเนี่ยไปทำการจัดอันดับนะครับผม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่า โอเค ส่วนนี้เป็นรายละเอียดของ agent ใหม่ไดเรล่าความรักผีบานนะครับ ก็สามารถมาดูรายละเอียด skill ได้นะครับ ก็เป็นตัวละครสาย buff ถูกไหม skill เขาก็จะเป็น damage เป้าเดี่ยวนะครับผม ส่วนคาเฟียเนี่ยจะเป็นสายโจมตีหมู่เนาะ ก็จะเป็น damage หมู่ แล้วก็มีดา damage เป้าเดี่ยวผสมกันด้วย กิจกรรมอื่นแค่โตพาร์ทผมบอกไปแล้วนะครับ มีการอัปเดตใหม่ ปรับสมดุล พี วี พี นะครับอ่าเพิ่มความเดือดในการปะทะ agent แมวเหมียว เอช พี เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่งผลในโหมดต่อไปนี้สนาม arena Phantom Arena สนามซ้อม Phantom แล้วก็การท้าดวลเพื่อนนะครับ อัปเดตร้านค้าสกายอินนะดวงดาวรัตติกาลเนาะ เออ ก็สามารถใครที่ดองเหรียญ arena ไว้ได้เยอะก็สามารถมาแลกน้องได้นะครับ ปิดล้อมฉุกเฉินนะครับ เข้าร่วมปิดล้อมฉุกเฉินในระดับที่หลากหลาย สะสมความคืบหน้าการสังหารร่วมกับผู้เล่นทางเซิร์ฟเวอร์ เพื่อพิชิตศัตรูและคว้ารางวัลไปด้วยกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมาเปิดเผยที่หลังเนาะ แล้วก็มีกิจกรรมฝึกวิเศษชมรมด้วยนะครับ อันนี้จะมาวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ได้เวลารวมพลังสมาชิกทุกคนแชร์พลังชีวิตของหุ่นเชิดร่วมกันนะครับ ร่วมมือกับเพื่อนๆในชมรมเพื่อปราบหุ่นเชิดได้สำเร็จและรับรางวัลไปพร้อมๆกันเนาะ อันนี้ยังไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับ โดยรวมๆแล้วใน patch นี้จะมีตัวละครเข้ามานะครับ ให้เราเปิดเนี่ยสองตัวละครนะ ก็คือน้องไดเลล่า น่ารักมาก เอาจริงๆนะผมชอบนะครับ เออ ทั้งชุดทั้งสีผมผมชอบมาก ถ้าผมแบบเห็นรายละเอียด patch เร็วกว่านี้ น้องเอลีน่าผมอาจจะยังไม่เปิดนะครับ อาจจะเก็บมาเปิดน้องไดเลล่าแทน แต่เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าทาง Official จะปล่อยรายละเอียดมานะครับ แล้วผมเปิดน้องเอลีน่าไปหมดตัวแล้ว <laughs> ต้องทำการฟาร์มใหม่นะครับเออยังไงน้องไลเลล่าผมต้องเปิดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างชอบเลยนะครับส่วนใครอยากได้ตัว ดี พี เอส โจมตีหมู่คาเฟียก็เป็นอีกตัวเลือกที่ดีเลยเนี่ยเข้ามาสองตัวนะครับ แล้วก็มี costume น้องไดเดล่าด้วยนะ โอ้แบบสวยสวยเลยนะครับ โอเคและนี่คือทั้งหมดของ patch หนึ่งจุดหก นะครับบุปผานิรนามนะครับผมข้อมูลที่ทาง Official ปล่อยออกมาก็ถือว่าค่อนข้างดีนะทุกคนจะได้แบบวางพงวางแผนนะครับถ้ามีตัวละครที่เราชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับวางแผนให้ดีแล้วก็อย่าลืมไปเปิดกันเยอะๆนะครับส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยผมว่ามันโอเคเลยนะเออแนวสืบสวนสอบสวนที่เป็นจุดเด่นของของเกมนี้นะครับผมชอบนะครับเออเราอยากรู้ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับทำไมถึงมีคนตายด้วยอ่ามีคนตายสองคน และคนตายสองคนนี้มันเป็นผู้มีอำนาจอีกโอ้โห คนใหญ่คนโตตายนี่มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะผมบอกก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาไขปริศนากันในบุปผานิรนามนะครับ เอาละเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับเข้าเกมก่อนได้ไหมอ่าเดี๋ยวกลับเข้าเกมก่อนอ่าอันนี้ครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมเปิดน้องเอลีน่าไปหมดตัวแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิด costume เขานะเพราะว่ายังหาเศษ Dark Light ไม่พอนะ ใครที่เอ่อ
私という氷のバラにはトゲがあるの。
อยากเปิดน้อง เอลีน่านะครับเหลือเวลาประมาณสิบห้าวัน
刺される覚悟はあるのかしら。
นะครับผมยังเปิดได้อยู่นะอ่า แล้วก็เมื่อเปิดน้องแล้วจะได้เศษ Dark Light นะครับสามารถเอามาแลกได้ซึ่งผมเนี่ยแลกทั้งมิโนทาร่า นะครับ แล้วก็แลกน้องฝน นะครับซึ่งผมชอบมาก นะครับทีมผมนี่แข็งแกร่งสุดๆเหลือแค่นี้เอง costume นะครับ เนี่ยเหลือ costume สองอันเนี่ยคือพอเลยแต่ว่า Dark Light เรามีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็ ก็จะพยายามหามาเปิดแล้วกันนะทุกคน <laughs> เออหรือว่าใครจะเปิดตัวละครอื่นนะครับตอนนี้เหลือเวลาประมาณหนึ่งวันเท่านั้นอย่างเช่น
私という氷のバラにはトゲがあるの。狂っていないものには
น้องมารีน่าคืนดาวพาวจันทร์ผมทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับ
大切な気持ちなんてわからないだろう。
น้องเรนนะครับเงามืดมายาตัวนี้เหลือประมาณวันหนึ่งนะแล้วก็มีนี่เลยน้องชิกินะครับ
レンがここにいるとお仕事の邪魔になるでしょうか。チャンスを待ちますか。
สามตัวละครนี้ทำคลิปไว้หมดแล้วทั้งการเปิดกาชาแล้วก็การรีวิวตัวละครเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ
あなたのために舞い踊ります。水の流れを。
แล้วก็มีตัวละครที่เข้ามาเสริมด้วยอย่างเช่นน้อง Trixie ครับราชินีโกดูบายตัวนี้ผมก็ทำการเปิดไปแล้วเหมือนกัน
四季の世界を。先輩、私に合わせてくださいね。え、イカ様女王？
ทำคลิปรีวิวไว้แล้วเหมือนกันไปดูได้
そこまでじゃないよ。でも気にして。
ส่วนอาจารย์เอเลนอร์นี่ผมไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่าทรัพยากรหมดแล้วนะครับหมดเลยโอ้โหไม่เหลือหล่อแล้วนะครับ
冷静な思考も大事だけれど、考えすぎるとかえって好機を逃すこともあるわ。
<laughs> ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมถึงแม้ว่าจะเปิดหลายตัวละครนะครับแต่ผมบอกเลยว่าตัวละครที่เปิดเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าแล้วก็ดีมากๆนะครับอยู่ที่ว่าเราชอบตัวไหนอวยตัวไหนนะครับก็ไปเปิดกันเยอะๆนะครับ
準備完了。
โอเคทั้งนั้นเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคน enjoy ไปกับเกม Cat Fantasy เนอะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย